และเมย์จะบอกเลยการเป็นผู้ชายสายเปย์ไม่ได้เกี่ยวว่าผู้ชายคนนั้นรวย นะคะผู้ชายสายเปย์ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นรวยแต่เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของเขาที่เขาอยากจะดูแลผู้หญิง คุณเห็นไหมบางคน นะคะบางคนทำงานรับเหมาก่อสร้างนะคะบางคนขับวินมอเตอร์ไซค์ แต่ความ ทุกวันเขาก็อยากเอาเงินไปให้เมียเขาอยากเงินไปแบบว่าดูแลเมียเขาดูแลลูกเขานะคะ คือมันไม่ได้เกี่ยวบางคนรวยมาก ขี้เหนียวก็มีนะคะบางคนรวยมากไม่เคยดูแลผู้หญิงก็มีอย่างล่าสุดที่ตอนนั้นที่ไลฟ์ตอบคำถามเขาขับแลมโบเลยค่ะแม่ขับแลมโบกินี่ นะคะพาไปเดท นะคะผู้ชายนี้ขับแลมโบกินี่พาไปเดท คุณแม่รู้อะไรรู้ป่ะคะ มันบอกว่าให้หารค่าข้าวค่ะ หนูเงิบเลยค่ะแม่ มันขับแลมโบนะคะแม่แต่มันให้หารค่าข้าว หนูไม่คุยกับมันต่อเลยเป็นแม่แม่ก็ไม่คุยต่อค่ะ ไร้มารยาทไร้ความเป็นสุภาพบุรุษสุดๆดังนั้นเนี่ย เมย์จะบอกว่าเฮ้ย การเป็นผู้ชายสายเปย์ เมย์จะให้เมล็ดพันธุ์นี้นะ เมย์จะให้เมล็ดพันธุ์นี่คือเมล็ดพันธุ์เมย์หย่อนเมล็ดพันธุ์นี้ให้กับคุณนะ และเมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตนั่นก็คือว่า จงขับเคลื่อนเขา ถ้าผู้ชายจะเปย์ผู้ชายอยากดูแลอยากใส่ใจเรามันเป็นเพราะว่าเรา คือแรงบันดาลใจของเขา ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ร่ำรวยอาจจะยังแบบกำลังเริ่มสร้างธุรกิจกำลังแบบว่า หาเงินกำลังแบบ เติบโต แต่ถ้าเขามีผู้หญิง ที่คอยเป็นกำลังใจให้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ขับเคลื่อนว่าเฮ้ยหนูเชื่อว่าพี่จะรวยขึ้นในอนาคตหนูเชื่อว่าพี่แบบว่าจะแบบดีขึ้น มันเป็นแรงขับอันนึงของผู้ชายที่เขาอยากจะ เก่งขึ้นอยากจะหาเงินมากขึ้นให้เมียอยากจะซื้อของให้เมียมากขึ้นอยากจะดูแลผู้หญิงมากขึ้นนี่คือ passion ลึกๆของผู้ชายนะ you นี่คืออยู่เบื้องหลังเลยเว้ยทำไมว่าผู้ชายต้องเปย์ you เพราะ เวลาเขาเห็นเวลาที่เขาให้อะเวลาที่เขาซื้อของให้เวลาที่เขาซื้อกระเป๋าเวลาเขาซื้อเพชรให้ผู้หญิงอะ เขาอิ่มเขามีความสุขเขาอิ่มใจ ไม่ต้องนับอะไรมากมากลูก แค่วันนี้หนูมีเงินทำบุญอย่างอันล่าสุด วันแม่ที่ผ่านมา ลิเมโอนเงินให้แม่ เป็นจำนวนหนึ่ง happy ได้เห็นคนที่เรารักได้รับเงินของเราอะ happy อะแล้วเรารู้สึกว่าแม่งอยากหาเงินมากขึ้นให้แม่ เนาะอยากหาเงินมากขึ้นให้แม่อยากหาเงินมากขึ้นดูแลครอบครัวอยากเพราะว่าเมย์เองก็เป็นผู้นำครอบครัวเมย์ดูแลทุกคนในบ้านหมดอยากมีเงินมากขึ้นดูแลพ่อแม่ดูแลย่าดูแลน้องดูแลหลาน นี่คือแค่แบบความคิดของเราที่เป็นผู้นำนะเรายังขนาดนี้ แล้วแม่งความคิดผู้ชายอะ ที่แบบจะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งดูแลครอบครัวขับเคลื่อนครอบครัวเขาจะไม่อยากเปย์เราเลยเหรอ เขายังไม่อยากได้รับรอยยิ้มของเมียที่แบบโอ้โหน่ารักมากที่รักซื้อกระเป๋าให้ซื้อเพชรซื้อทองให้ซื้อบ้านซื้อรถให้เขาจะไม่อยากได้เลยเหรอลูก ดังนั้นเนี่ย หนูต้องทำตัวเป็นแรงบันดาลใจให้เขา แบบมี passion อยากจะดูแลหนูอยากจะใส่ใจหนูอยากจะแบบว่า หาเงินให้ได้เยอะๆแล้วผู้ชายที่เขาประสบความสำเร็จผู้ชายที่เขาทำธุรกิจร่ำรวยมั่งคั่งเบื้องหลังของเขาก็คือการที่แบบ เขาได้มีเงินให้ผู้หญิงเยอะๆ ผู้ชายไม่มีอะไรเยอะซับซ้อนหรอกนะผู้ชายอะ ชีวิตผู้ชายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ งานของเขาเงินของเขา คืออะไรรู้ป่ะ คือความบ่งบอกถึง การเป็นผู้ชายของเขา ยิ่งเขาประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ มันทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละ คือชีวิตของลูกผู้ชายงานเงินความสำเร็จคือชีวิตของลูกผู้ชายเพศชายมันบ้าตำแหน่งมันบ้ายศบ้าอย่าง บ้าความสำเร็จ นี่คือ ชีวิตของผู้ชายและถ้าผู้ชายประสบความสำเร็จ เขาจะรู้สึก ดีกับตัวเองแล้วเขาก็จะอยากรักผู้หญิงเขาจะอยากแบ่งปันผู้หญิง ฮะ นี่คือผู้ชาย นี่คือสัญชาตญาณของผู้ชายถ้าหนูไปเจอผู้ชายคนไหนที่บอกว่าไม่ต้องเปย์หรอกพี่ดูแลตัวเองนู่นนี่นั่น พี่ไม่อยากจะเปย์ผู้หญิงไม่ต้องนะเวลาผู้หญิงหน้าเงินผู้หญิงแบบไม่ต้องคุยกับมันเพราะมันเอง ก็ไม่คู่ควรกับลูก นะคะ มันก็อาจจะเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวไม่บอกไว้เลยนะตรงนี้เลยนะลูกฟังแม่ดีๆนี่คือความจริง แต่ถ้าผู้ชายเขารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องให้ผู้หญิงสิผู้หญิงเนี่ย คุณอาจจะแบบคุณ ผู้หญิงเนี่ยเขามาอยู่กับคุณเขาเป็นแม่ของลูกของคุณเขาเสียตัวให้คุณหรือเขาอะไรให้คุณ ผู้หญิงเขาก็ควรค่าที่จะได้รับสิ่งที่คุณให้เราเป็นผู้ชายเราต้องดูแลผู้หญิง เนี่ย ผู้ชายที่โตมา ด้วยแบบคุณภาพ นะดังนั้นมันไม่ใช่ความผิดนะเว้ยที่แบบโอ๊ยมันจะผิดไหมแม่ที่ผู้ชายมาให้เงินเราผิดไหมแม่ที่ผู้ชายจะดูแลเรามันไม่ใช่ความผิด you อะแบบ you ควร deserve อะ you แบบ deserve อะ deserve it อะนะคะ